อยู่ไหนกันอะ
อยู่ในโรงเรียนแล้ว
ปล่อยปล่อยพี่ตัวนี้ปล่อยโง่ โอ้ยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ใน โฟร์ kings เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวรอเข้ารวมกันนะครับผมคุยในวอลนะ เนี่ยวอลก็ ฮัลโหลต๊อตต๊อตอย่างเงี้ย เท่นะเว้ยเวลาเราคุยวอลแล้วก็จับเงี้ย อ่าเท่ละ นั่นไงไอ้เหี้ยข้างหลังมันถามว่าชอบผู้ชายดื่มวิสกี้ไหมครับ ตรงนี้ก็คือเนี่ยเดี๋ยวกูซ่อนท้ายมอไซค์อ่ะหรือไม่ก็เนี่ยนั่งทียี่สิบไปฮัลโหลครับอันนี้แล้วเราจะไปต่อที่ไหนครับพี่
โรงพยาบาลกำลังจะไปโรงพยาบาลครับผม
อ๋อโอเคครับไม่ไม่มาโรงพยาบาลเราไปตีไหนต่อครับพี่
อ๋อไปโบครับผม
โอเคครับโอเค ก็เอาง่ายๆเขาจะไปบูนะครับผมผมถามละรุ่นพี่ในวงในวอนั่นน่ะไปโดนกระหนกตีมาเมื่อกี้แต่ว่าพวกเราชนะนะแต่ผมเพิ่งเข้ามา
เมา
นะครับผมแต่
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ท่อท่อแม่งโคตรน่ารำคาญเลยเว้ยพี่เซ็กอะ
นะพี่คันเนี้ยเดิมๆนะพี่ยังยังไม่หมอบนะสามร้อยกว่าคันเนี้ย
ไหน ไอพี่เซ็กเนี่ยนะ
อ่ะฮะผมนั่งขับธรรมดาสามร้อยกว่า
ใช่อ่ะเยสเฮ้ยแล้วทำไมล้อมันทะลุป้ายทะเบียนอย่างนั้นมัน
ไม่แบบนั้นเลยพี่ล้อมันใหญ่อะผมไม่ชอบใส่ใส่ล้อเล็กแล้วมันขัดใจพี่เวลายกล้อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่นี่กูชอบคันนี้นี่กูชอบคันนี้นี่ นี่คันนี้เว้ย
ใส่พี่ใส่ล้อใหญ่แล้วเอ้ยใส่ล้อเล็ก
อันไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหัวแดงเนี่ยอันนี้มึงแต่งอะไรบ้างเนี่ย
ใส่ล้อเล็กแล้วเวลายกล้อล้อมันดุ้งพี่ขัดใจผม
เจอหมดเลยครับเจอหมดเลยครับเจอหมดเลย
<laughs> คือเนี่ยกูกูแนะนำนะถอดตะกร้าออกเว้ยสวยเลยคันเนี้ยกูบอกเลย
มันถอดไม่ได้พี่ถ้ามันถอดได้ก็เท่
อือหือไอ้เหี้ยเสียดายเสียดาย
ถ่ายรูปถ่ายรูป มันมีแฟลชด้วย
ใช่เหรอมึงถ่ายไงให้มีแฟลชวะ
กดป๊อปอีโมดอะแล้วไปอันที่สิบแล้วพี่มันจะมีขึ้นให้กด G อะกด G ปุ๊บไฟมันก็จะขึ้นให้เลย มันเป็นอีโมดเฉพาะตัวมันที่ลองกดตัว G ดู ตัว G ตัว G เยสเยสเยสนักข่าวนักข่าว
เฮ้ย <laughs> มีไหมด้วย สถานการณ์เป็นไงครับตอนนี้คุณล้นเราไปตีโรงเรียนไหนมาบ้างครับเนี่ย
ตีตีมาทุกโรงเรียนครับชนะหมดทุกเรียนแต่
แล้วเราชนะหมดไหมครับเราชนะหมดไหม
จะชนะหมดแล้วครับแต่ผมตายทุกรอบเลยครับ
อ๋อ โอ้เฮ้ย
โอ้โห
คุณ <laughs> ทำไมคุณพูดเงี้ย
โหใจเย็นเพิ่งไปเติมน้ำมันมาเด้อ
<laughs> ไอ้หนุ่มเอ้ยรอบเราไม่มาวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมตีมันตายไปคนหนึ่งอะพี่
เออดีแล้วดีแล้ว
พี่เมาเกิดยังวะนะพี่เมา
กูแม่ง ไอ้เหี้ยตียังยังไม่ได้ควักอาวุธเลยอะ
เสียงท่อ พี ซี เอ็กซ์ แม่งก็ดังเกิน
ผมว่าเขารู้หมดอะ
แม่งดังจริงอันนี้ยอมรับเลย
เอาแม่งดิ
ดูก่อนว่ามีกี่ตัว
แล้วกูมาแล้วด้วยดิ
สามสี่ตัวเองไปบุกเลย
บุกแม่งอะเอาแม่งเลย
อย่าไปกลัวอย่า
โอ้ยเฮียอย่างเยอะเลย
ปล่อยไม้เล่นครับ
ระวังนะประธาน ครับ
กูไม่นั่งวะ ปล่อยปล่อยพี่ตัวนี้ปล่อยโง่
เจอแต่ไปเล่นกับแก
เกมแม่งค้างไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียกูตายว่ะ
เนี่ยแหละวัยรุ่นประแจอ่ะเนี่ยไง
เฮียเอ้ยมาฟื้นโรงพยาบาลเลยกู ไอสัตว์เอ้ยเอาใหม่เว้ยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราไปเอาใหม่ครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเอาใหม่
เยอะอยู่นะ
ไหวแล้วพี่ไปบูต่อป่ะหรือไปไหนต่อ
ไม่ใช่ช็อปประมาณสามสี่ตัว แค่สามตัวสี่ตัวได้ที่เห็นนะ
เมื่อกี้ผมกับเพื่อนไม่ได้มาไงรอบนี้มาละ
มามามาเรารวมนั่งโรงพยาบาลก่อนได้พี่
เหมาอยู่วะนะพี่เหมา
ประมาณห้าหกตัวที่ใส่ช็อปอ่ะ ให้สามคนอ่ะ
ไปตีไหนต่อพี่จอย
เออไอ้สับ
ไม่ต้องรีบเล่นอ่ะค่อยๆเล่นอ่ะ
ไม้ขยะติดติดติดมือผมปะไม้ขยะ
ติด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 
ติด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 
โอ้โหจะเลอะแล้วทีเนี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เจ้าทำความสะอาดเอาใหม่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 ไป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 
ใช้กีตาร์ฟ้ามัน
ซ่อมออกก็ได้หนุ่ม รถเองแม่งชงเชงว่ะ <laughs>
รถแรงเกินนะพี่
เอ้ยเหี้ยมันแรงเกินจนแบบเนี้ยหม้อน้ำไหม้อ่ะควันอ่ะโถมอ่ะ ควันแบบคลักอ่ะ ถ้ามันซ่อมนี่มันแรงขึ้นปะ
แรงขึ้นครับแรง
อ๋อ ไปไป ขึ้นมาหนุ่ม ผ้าพันแผลแม่งกูแม่งพอลาปั๊มไปแม่งกว่าจะแบบกว่าจะลงนั่งลงให้อ่ะไปไปพี่ไป
ตอนนั้นผมก็กดใช้ไปสิบรอบแบบกว่ามันจะนั่งให้
เออไอ้เหี้ยว่าสคริปต์ผ้าพันแผลเนี่ยต้องเปลี่ยนเว้ย
แล้วการแชร์ขวดมาเอามาจากไหนอะพี่
อะไรนะ
การแชร์ขวดอะ
ไม่รู้อ่ะมันทำอะไรได้วะมันกินได้หรอ
มันเอามาครับที่พันแผลอะพี่
ถึงแล้วใช่ปะ
อะไรนะหนุ่ม
กำลังไปกำลัง
มันเอามาครับที่แบบที่พันแผลอะพี่
อ๋อ
เอาชื่อนะชื่อมานะ
อ่ะ
ชื่อมาสองคนชื่อมาสองคนมาบัว
มาไหน ที่ไหนลงบูใช่ปะโอเค
รอรอแป๊บพี่รอแป๊บของเราไปพี่
ไม่ยังยังยังไม่ไม่ตีรออยู่รออยู่รอเข้า
โอเคพี่
ตลบหลังเหมือนเดิมปะตลบหลังเหมือนเดิม
หลังให้
โอเคพี่โอเคหลังมัน
มั้ง
รอเข้าหลังอยู่อะ
เดิมก็ได้หนุ่ม
เข้าหลังเข้าหลัง ชอบเข้าหลังก็ไม่บอก
<laughs> นักสู้ประตูหลังได้ดิเราอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
<laughs>
สายเหลืองมาจากเออสายเหลืองมาจากไกลเลยอ่ะ
ตามมันเนี่ย
แม่งเขาเขาจะรู้หมดก็เสียงท่อ พี ซี เอ็กซ์ นี่แหละ
เอออันนี้จริงอันนี้จริง
นัวอยู่วะ
โห มันรู้นี่ว่าไอ้ไอ้ไอ้บูมมันล้ออยู่หลังโรงเรียนเลย
รอรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บมันรู้ขึ้นแล้ว
นี่พี่อยู่ข้างบนไหนปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว รอเดี๋ยวรอ
มันมีทางขึ้นอยู่อ่ะ
เดี๋ยวรอส้นตีนนี่ก่อน
ชิบหายละแม่งตึมเลยสัตว์
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
เอาไงดีพี่
อยู่ไหนอะอยู่ไหนกันนะ
จัดเลยจัดเลย
เร็วเร็ว
เอาแม่งเลยเราบนเนินเราบนแล้วแล้วเปรียบ
เร็ว
อยู่บนเนิน
ไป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 
คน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 
ไปไหนอะเฮ้ยไปไหนอะร้องดังดิ มานี่ดิสัตว์
ไปเข้าประตูหน้าเลยเข้าประตูหน้าเลย
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ตามอยู่
ใครออกใคร
ปล่อยปล่อยผมปล่อยผม
ไปครับไป
มานี่ดิเชี่ยโง่มาร้องดังดิ มา ปล่อยดิโง่ไอ้ควายเอ้ยโทษโทษพี่ ไม่ได้เก่งไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งไอ้โง่มึงไม่ได้เก่งฟังกู
วองเรียนเหรอ
ไม่ได้เก่งเฮียอะไรเลย
เดี๋ยวเปิดเพลงแดนให้ฟัง
ผมหมัดไอ
เวลาพวกกูมากันเยอะอะมึงร้องดังๆดิ เวลาพวกกูมากันเยอะๆอะ
เดิน
เสืออย่า
ไอ้เฮียไม่ได้เก่งเฮียอะไรเต้นเว้ย
แก๊งบางขวางอะไรอะงง
ไหลละไอ้เฮียเอาเว้ย
กระดกมา
กระหนกมาเอาแม่งต่อเลย
พี่โรงเรียนพี่เท่ยังครับพี่เขาเฟี้ยวจัง
แล้วมันตายตัวหนึ่งว่ะ
ไปเว้ย
ผมไม่มีปืน ปืนนะมันมีปืนนะระวัง
สวยที่เพื่อนกันเองสวยกูโดนกูโดนปืนกูโดนปืน เล่นไปเล่นไปเพื่อนเล่นไป อย่า เอ็ม จี ครับไม่ชอบ
ระวังปืน
คิดคิดเข้าหลังนะระวัง
ตายเฮีย กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูถอยมาถอยกูตายเฮียเอ้ย
เล่นเองผมเล่นเองผมเล่น
แตงหนึ่งครับแตงหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่ง
เอาปืนนี้เอาปืนนี้
พี่เป็นไงบ้าง
เฉย
สีผมเหมือนกันเลยอะ
ที่เปลี่ยนตามกูสัตว์
อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็ได้มันได้อะไรกันไปผมบัฟดังไม่ได้นะนี่แน่นอนอันนี้คือขอละ <laughs> เออโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปก่อนครับผมก็ได้สนุกนิดเดียวนะครับวันนี้แม่นอนแล้วก็ดังไม่ได้ดังไม่ได้เอางี้ตอนนี้ผมทำเวลาคลิปเนี่ยตีสองนะครับผมคนเล่นเนี่ยแม่งยังเยอะอยู่เลยเซิร์ฟดีนะแต่ว่ามันหน่วงไปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวรอที่มันดีๆนะครับถ้าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปบ่ายๆแล้วเพราะว่าตอนนี้แม่แบบเสียงดังไม่ได้ไงโอเคเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บๆมั่ว